เอาทุกคน สวัสดีครับ ผมจานยานะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาส civ7 101 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ building นะครับ ก็ มาเขียนมาแล้วกันเลย let's go
กฎในการวาง building ของภาคนี้นะครับ ก็คือผมต้องบอกก่อนว่าภาคนี้เนี่ยเขาแบ่ง tile ก็คือแบ่งช่องเนี่ยเป็น 2 ประเภท ก็คือช่อง urban กับช่อง rural นะครับ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็คือ urban คือเป็นเมือง ส่วน rural คือเป็นชนบทนะครับ ถ้าอย่างเนี้ยเป็นช่องฟาร์มที่มีคนงานไปทำอยู่ เขาจะถือว่าเป็น rural tiles นะครับ หรือว่าถ้าเป็นช่อง urban ก็คือช่องที่เราวาง building ไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น urban tile นะครับ ก็ในส่วนของ building นะครับ ก็จะแบ่งออกหลักๆเป็น 4 ประเภทนะครับ ก็คือ ตัว warehouse นะครับ ก็คือไอ้พวกนี้ที่เป็นพวกนี้เขาจะเขียนว่า warehouse food building อันนี้เป็น warehouse production building พวก warehouse เนี่ยก็คือสังเกตง่ายมันจะ บวก1 production ให้กับพวก เป็น tile ที่มีคนอยู่นะครับ อย่างเช่น อันนี้เนี่ยมันมีคนมีไก่อยู่ใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็นฟาร์มอัตโนมัติ อันนี้ไอ้พวก warehouse building เนี่ยก็คือเป็น building ที่สร้างไว้เพื่อ boost ไอ้ตัวพวกนี้ พวก warehouse building เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น ageless นะครับ ก็คือมันก็จะยังอยู่อย่างนั้นแหละ ถึงแม้ว่าไป age ต่อไปมันก็จะไม่หายไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือ building ที่เป็น science กับ production นะครับ อันนี้เขาจะเขียนไว้เลย อยู่ตรงท้ายเนี่ยว่าเป็น antiquity science building นะครับ อย่างอันนี้เป็น barrack ก็คือเป็นantiquity military building นะครับ ไอตัว science building กับ military building เนี่ยก็คือ science กับ production เนี่ย มันจะได้บวก1 adjacency ต่อ resource รอบๆนะครับ ก็แปลว่าหลักการวางเมืองของเราเนี่ย เราควรที่จะต้องหาเมืองที่ มี resource อยู่ประมาณวง 2 หรือวง 3 นะครับ เพื่อที่ เราจะวาง building ไว้ติดกับ resource อย่างถ้าเป็นผังเมืองอย่างเงี้ย ค่อนข้างแย่ตรงที่ตรงนี้ resource ตรงนี้มันมีแค่ resource อยู่เดียวๆอันเดียว แต่ว่าถ้ามองมาตรงนี้เรามี2 resource อยู่แปลว่าผมสามารถที่จะวาง building ช่องนี้หรือว่าช่องนี้ก็ได้ เพื่อให้ได้โบนัสเพิ่มนะครับ building ประเภทต่อไปนะครับ ก็คือ culture กับ happiness building นะครับไอตัว culture กับ happiness building เนี่ย มันจะได้บวก1 adjacency ต่อ natural wonder นะครับ หรือว่าเป็นภูเขานะ อย่างถ้าผมเมืองนี้เนี่ย มีภูเขาแค่ช่องเดียว ผมก็คงต้องวางแถวนี้แหละ แล้วก็ building ประเภทต่อไปนะครับ ก็คือ เป็นตัวของ food แล้วก็ gold นะครับ food building เนี่ยก็อย่างเช่นอันนี้ อันนี้มีทั้ง food ทั้ง gold เลยอยู่ในเทคเดียวกันนะ ก็คือเป็น bar กับ market นะครับ ไอตัว food กับ gold เนี่ยมันจะได้บวก1 adjacency เมื่อวางติดกับชายหาดนะครับ เป็น coastal terrain หรือว่าเป็น navigable river นะครับ ก็คือเป็นแม่น้ำที่ผ่านได้เนี่ย อย่างอันนี้แม่น้ำในเมืองผมเนี่ยมันขึ้นว่า river เฉยๆ ก็คือมันผ่านไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยเขาเขียนว่า navigable river ก็คือเป็นช่องที่เราเดินเรือเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ทุก building นะครับจะได้บวก1โบนัสเมื่อวางอยู่ติดกับ wonder นะครับ เป็น wonder ที่เราสร้างนะ ไม่ใช่ natural wonder กฎของการวาง building ในเกมนี้ก็คือถ้าเราจะวาง building อยู่ไกลๆออกไปจากเมืองนะครับ เราจะต้องมี urban pathway นะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเมืองอยู่นี้ เราไม่สามารถที่จะไปวาง building ตรงนี้ได้เราต้องวาง building ช่องนี้ แล้วก็ไปช่องนี้ก่อน แล้วก็ถึงจะวางช่องนี้ได้นะครับ กฎข้อ 2 นะครับ ก็คือ building เนี่ย เราสามารถวางได้ 2 building ต่อ 1 ช่องนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกมันว่า quarter นะครับ ซึ่งบาง building นะครับ ก็จะได้รับโบนัสพิเศษเมื่ออยู่เป็น quarter หรือว่า palace ของเราเนี่ยก็จะได้รับโบนัสพิเศษตามจำนวน quarter ที่อยู่รอบๆนะกฎข้อต่อไปนะครับนี่ก็คือช่อง resource เราไม่สามารถวาง building ได้นะครับ แล้วก็เมืองเนี่ยเราเนี่ยมันจะทำงานได้แค่3 tile รอบๆเท่านั้นนะครับ เหมือนภาคที่แล้วเลย ก็คือเพราะฉะนั้นระวังดู resource บางทีมันไกลเกินอะไรอย่างนี้นะ เพราะมันอย่างเมืองเนี้ยผมก็จะเอื้อมถึงแค่ตรงนี้ ผมก็จะเอื้อมไม่ถึงช่องโกตรงนี้ ผมก็ต้องไปตั้งเมืองใหม่ตรงนี้ เพื่อให้ได้บวก2 resource adjacency ตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อมันจบ age นะครับไอตัว building ของเราทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเป็น antiquity เป็นอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะสูญเสีย adjacency bonus หมดเลยนะครับ ก็คือมันก็อย่างสมมติผมวาง library ไว้ตรงช่องนี้ใช่ไหมมันจะได้บวก2 science นะครับ แล้วก็บวก 1 ต่อ resource ที่อยู่ใกล้ๆนะ สมมติผมวางช่องนี้มันก็จะได้บวก4 science เพราะว่ามี resource อยู่ใกล้ๆ2อัน ถ้าเกิดว่าไป age ต่อไปเนี่ย มันก็จะเหลือแค่2 science นะครับ เพราะว่ามันจะเสีย2 science จาก adjacency bonus ที่มันจะหายไป แต่ว่าทุก building เนี่ย มันจะมีค่าบำรุงของมันนะครับ ก็คือจะใช้เป็น2 gold แล้วก็2 happiness ในยุคแรก 3 gold 3 happiness ในยุค explorer แล้วก็4 gold 4 happiness ในยุค modern นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าไป age ต่อไป มันก็จะกลายเป็น building ที่ให้บวก2 science นะ แต่ว่าเสียค่าบำรุงเป็น3 gold กับ3 happiness ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีระบบ overbuilding ก็คือเป็นระบบที่เปลี่ยน old building ให้กลายเป็น building ใหม่นะครับ โดยการที่เราก็สร้างทับ building ของเก่าไปนะครับ ก็จะถือว่าเหมือนของเก่าเนี่ยทุบทิ้งไปเลย แล้วก็เอาอันใหม่มาตั้งแทน โบนัสของเก่าเราก็จะไม่ได้แล้วนะครับ แต่เราก็จะได้โบนัสของ building อันใหม่แทน อีกอย่างหนึ่งของ building นะครับ ก็คือถ้าเราไปตั้งทับช่องที่เราเปลี่ยนเป็น rural แล้วเนี่ย เราจะสามารถย้ายช่อง rural ไปอยู่ช่องอื่นได้นะครับ เราจะไม่ได้เสียช่องนั้นไปเลย แต่ว่าเราสามารถย้ายไปอยู่ช่องอื่นได้นะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะแนะนำว่าเราควรจะล้อม palace ของเราด้วย quarter นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ช่องรอบๆ palace ของเราเนี่ยมันมีช่องดีๆสำหรับวาง building อย่างอื่นไหมอย่างเช่นตัว science หรือว่าตัว culture หรือว่าไอ้ตัว food นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีช่องดีๆ ก็ให้เราวางเป็น warehouse ไปแทนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ fill รอบๆให้ครบเพื่อได้โบนัสสูงสุดจากไอตัวบวก1 Science และ Culture จากแต่ละ quarter นะครับ แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าไอตัว Palace เนี่ย จริงๆ เราสามารถใส่อีก building หนึ่งได้นะครับ แต่ว่า ถ้าถามผมผมว่าเอาไว้ช่องรอบๆ คุ้มกว่านะครับ แล้วก็ tip อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเวลาเราสร้าง building นะครับ ก็คือ building บางอันเนี่ย อย่างเช่นไอตัว monument เนี่ย มันได้บวก1 influence point ด้วยนะครับ หรือว่าอย่าง villa เนี่ย มันได้บวก2 influence point ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ย ข้อแนะนำก็คือถ้าเราจะตั้ง building พวกนี้เนี่ย เราไปตั้งไกลๆ ที่มันไม่ได้โบนัสอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็จะตั้งให้มันอยู่อย่างนั้น โดยที่เราจะไม่ overbuild มันนะครับ เพราะว่า influence เนี่ยเป็น currency ที่หายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะหาหลืบใดก็ได้ของเมืองนะครับ ที่เราจะไม่ไป overbuild เราจะไม่ไปแตะมัน เราจะปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันให้ influence point เราไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังของการเปลี่ยนยุคเนี่ยก็คือ resource บางอันเนี่ยมันหายไป แล้วมันมี resource ใหม่เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องมาวางผังเมืองกันใหม่ เวลาดูในส่วนของ science กับไอตัว military building อะนะเพราะว่ามันได้โบนัสจาก resource บางทีมันหายไปแล้วมันมีอันใหม่เกิดขึ้นมาตรงนี้เราก็ต้องไปวางใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ระบบอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การ overbuild เนี่ยหรือการสร้าง building 2 อันในช่องเดียวกันมันสำคัญนะครับ ก็คือ มันมีระบบ Specialist นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราสร้างเมืองให้มันโตเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ assign Specialist ไปในช่องนั้นได้นะครับ ซึ่ง Specialist เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันบวก 2 Science 2 Culture แล้วก็ 50%ของ adjacency bonus ของช่องนั้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกกับการที่โดนลบ 2 Food แล้วก็ 2 Happiness ต่อ Specialist นะครับ ข้อระวังก็คือไอ้ Specialist เนี่ยมันไม่สามารถย้ายได้นะครับ มันใส่ไปแล้วใส่ไปเลย โอเคครับ ก็มาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมจะ wrap up ให้ฟังนะครับ ก็ที่ผมพยายามจะสื่อคือ วิธีการตั้งเมืองนะครับ เวลาจะ settle เนี่ย เราควรจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าคุณเน้นไปที่ resource คุณเน้นไปที่ ก็ถ้าคุณเน้นไปที่ science production คุณก็ควรจะต้องดูว่ามีตำแหน่ง resource ตรงไหนที่มันดีนะครับ หรือว่าถ้าคุณเน้นไปที่ culture happiness คุณก็จะต้องดูว่าตรงไหนมันมีภูเขาที่มันดีๆ เป็นแนวเขาที่มันดีๆนะครับ แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ก็คือจริงๆ ก็ถ้าคุณไม่ได้จะ min maxing อะไรขนาดนั้นก็ตั้งๆไปเถอะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่การตั้ง building มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย คือผมไม่รู้เรื่องเลย ผมเห็นเลขอะไรเยอะ ผมกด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 จริงๆ มันไม่ได้ effective นะครับ เพราะว่าการที่เราต้องมาคำนึงถึงเรื่อง specialist นะครับ เราต้อง maximize เรื่องของadjacency bonus นะครับ โอเค หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนะครับ ก็ good luck have fun ก็มาถึงตรงนี้ มีใครมีคำถามไหมครับ ถ้ามีคำถามยกมือถามได้เลยนะครับ หรือว่ามาถามส่วนตัวหลังห้องก็ได้นะ